มา งับไปทั้งตัว เอ้ยหนัง มึงหนังเหลืองโอ้ยดีขนาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกหม่องทุกบอนครับพี่น้อง หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ผม พามาจัดเมนูแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ผมได้เป็น ตำถั่วแล้วก็ เขาเรียกว่าอบหนู หนูนาตัวใหญ่ๆได้พี่น้องมึงเนี่ยโอ้ใส่ไหมพี่น้องมึง นะ เดี๋ยวหอมๆเลยผมอบมาใหม่ๆหอมๆเลยพี่น้อง แม่ผมอบมากินพี่น้อง พี่น้องอัน กูเบิ่ง ลูกขออนุญาตลุกเด้อพี่น้องมึงฟังเสียง ผมเฮ็ดมา ผมหอมเลยใส่ใหญ่ๆสองโตพี่น้อง อัน ตั้งอันพี่อยู่บ้านเพิ่นอันเพิ่นไปหาพี่น้องบ่เลยเฮ็ดให้เบิดเลยแบบว่า เฮามาอบอย่างเดียวนะพี่น้องมาหมักอบผมหมักอบแบบ ใส่อย่างนี้เลยโอ้เป็นตะกี้เป็นตะกินนั่งเลี้ยงพี่น้องเอาตำถั่วตำถั่วเด้อพี่น้องเด้อตำหัว เอามาแซวผมพี่น้องมาผม ตำถั่วอาจจะบ่เห็นนะพี่น้องเด้อ นอกจากเพิ่นเอาโอ้มัน ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องนู่น นะ มันว่ามันตัวน้อยเด้อพี่น้อง มันใส่เนี่ยพุ่นนะสองตัวบักใหญ่เดี๋ยวใหญ่เป่งๆเลยครับ มึงดูพี่น้อง เอา มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอยากสีกันพี่น้องโอ้สีกวกๆแล้วโอ้ย นี่หางพี่น้องมึงดู นะ อ๋อ มึงขาตัวเย็นเอา ซิมมึงก่อนพี่น้อง โอ้หอมพี่น้องผมอบหอมๆเลยเนี่ยหลายแห้ง เนี่ยนี่แน่นขนาด ตำ ถั่ว ใส่ อัน ใส่ประกอบพี่น้อง หอมๆเลย เริ่ม พอน้ำเจียวมากินน้ำเพียง ผมตำอันหมกถั่ว พยายามมันเผ็ด ฟังเนื้อเสียงเลยพี่น้องกรอบดีตีนจุ่ม หนู ผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้กินน้ำผมโอ้ยหอม เขาเนี่ยดีเป็นตาได้พี่น้อง มันใส่เยมันก็ยัง น่ากินเนาะ มันละหอมดี โอ้แบบมันเลี้ยง พี่น้องเบิ่งฟังผมยำแบบผมว่ามันเสียงอันยำกระจก ลอกมาได้ทั้งแผ่นเลยพี่น้องหนัง มีควันออกอยู่พี่น้อง เอิ้นหนูแทงตายพี่น้อง ผมกินอยู่ ผมจัดอยู่บ้านพี่น้อง ไปท่งบ่ได้ ลมมันแฮงแฮง อากาศก็หนาว ตับ ตำหนู ตำหนูพี่น้อง มาตัวที่สองครับพี่น้อง รอหางมันก่อน มา งับไปทั้งตัว ช่างอร่อยขนาดนี้พี่น้อง ลองเนี่ย นะ ลองเบิ่งเนี่ย อายควันยังขึ้นอยู่เลยพี่น้อง ผมออกจากเตาแล้วออกมาหันเมื่อกี้เนาะ บ่ควันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ตับหนูพี่น้อง พี่เราเฮ็ดให้ดีดี แผ่โลขน เอาให้เบิด จงตับจงเครื่องในไป เฮามีหน้าที่มาหมักย่าง ตามสูตรเฮา ตามสูตรผู้มักนะครับ มาย่างก็ได้ มาคั่วก็ได้พี่น้อง อ่อมก็ได้ ความหอมก็แซ่บพี่น้อง คันขั่วมันต้องกินอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ไต่มาแล้ว เฮ็ดใหม่ๆหอมๆ พี่น้องเบิ่งดูแผ่น เป็นแผ่นเก๋หนัง เบิ่งหนังเหลือง โอ้ย ดีขนาด เหลือแต่หาง โอ้ เบิดพี่น้อง หนูนาอบหอมๆ สองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก เบิดคัก พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืม พี่น้องว่าจะเป็นพี่น้องกำลังที่เข้ามา หรือว่าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ผมให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ลังเลใจเข้ามาเบิ่งคลิปผมดีบ่น้อ ดีบ่น้อนี่ พี่น้องกดเข้าไปเลยครับ บ่ต้องลังเลใจครับพี่น้อง พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง หน้าหนาวแล้วพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเฮาพบกันใหม่ว่าผมสิพาแซ่บหยังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับผม